บรูซลี ถ้านึกถึงนักแสดงดารา hollywood ย้อนไปเมื่อ 50 กว่าปีก่อน ไม่มีใครไม่นึกถึงบรูซลี นักแสดงภาพยนตร์ชายกับบทบู๊แบบศิลปะการต่อสู้แบบจีนที่แปลกใหม่ ทำให้คนดูตื่นตาตื่นใจกับบทบาทที่บรูซลีถ่ายทอดให้คนได้ชม ซึ่งในตอนช่วงเวลานั้นก็หาใครเทียบไม่ได้เลย และมีชื่อเสียงที่โด่งดังไปทั่วโลกปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ตอนนั้นมีแต่คนพูดถึงเขาผู้นี้บรูซลี ถึงแม้ตอนนี้เขาจะกลายเป็นตำนานไปแล้ว แต่แฟนๆ ก็ยังระลึกถึงเขาอยู่เสมอ โดยเฉพาะนักแสดงรุ่นใหม่ที่สนใจในบทบาทการต่อสู้ศิลปะแบบจีน และยกย่องให้เขาผู้นี้เป็นอาจารย์ต้นแบบในการเรียนรู้วิชาแขนงนี้ ใครที่ชื่นชอบบรูซลีก็อย่าลืมไปติดตามผลงานเก่าๆของท่านกันด้วยนะคะ